เขาทำอะไรมาใส่ร้ายป้ายสีก็เฉย เหมือนพระศาสดาบอกเนี่ยสีมาระบายไปในอากาศ สีติดอากาศไหม ก็ไม่ติดใครเขาจะใส่ร้ายป้ายสีเขาจะด่าทอว่าเราทำจิตให้เสมอกับดินให้เสมอกับน้ำคนเอาเท้ากระทืบดินเอาจอบมาขุดดินบ้วนน้ำลายใส่อุจจาระปัสสาวะลดใส่ดินดินก็เฉย ทำจิตเสมอด้วยน้ำใครเขาจะเอาของสกปรกโสโครกทิ้งลงในน้ำน้ำก็ไม่อิดหนาละอาใจน้ำก็นิ่งเฉยทีนี้จะนิ่งได้ต้องมีเครื่องอยู่ไงอยู่ด้วยธรรมะคืออานาปานสติเอาธรรมะเป็นเพื่อน เหมือนพระศาสดาตรัสเนี่ยพราหมณ์ที่มายืนด่าพระพุทธเจ้าเนี่ยก็ด่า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 พระเจ้า พระเจ้าก็บอกว่าเออพราหมณ์ ญาติเคยมาบ้านพราหมณ์บ้างไหมบอกเคยเวลาญาติพี่น้องมาสู่บ้านเนี่ยเคยเอาข้าวเอาน้ำให้เขาบ้างไหมก็บอกเคยแล้วถ้าญาติที่มาเยี่ยมพราหมณ์เนี่ยไม่ทานข้าวและน้ำที่พ